แสงแดดยามเช้าสอดส่องหน้าต่างกระจกเข้ามาในห้องของผม เสียงนกร้องเบาๆปลุกให้ผมลืมตาขึ้นมาอย่างเชื่องช้า ผมชื่อกรครับ อายุ สามสิบสอง ปี ปัจจุบันอยู่บ้านกับครอบครัว แต่ก็มีบ้านพักของตัวเองที่ใช้เป็นที่พักใจ เวลาต้องการความเงียบสงบในการทำงาน ผมมีพี่สาวชื่อพี่ทิพย์ครับ เธอเป็นคนรักธรรมชาติและชอบถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ บางครั้งเธอจะหายไปทั้งวันเพื่อเก็บภาพต้นไม้ ดอกไม้ หรือแม้แต่แมลงตัวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในป่า ขณะที่เธอใช้กล้องบันทึกช่วงเวลาสวยงาม ผมก็มักจะใช้เวลาว่างวาดรูปของตัวเอง แม้ว่าฝีมือของผมจะไม่ได้ถึงขั้นมืออาชีพก็ตามแต่ แต่มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งที่ผมไม่เคยเบื่อเลยครับ กรณ์ วันนี้ว่างไหม เสียงพี่ทิพย์เดินเข้ามาหาผม ขณะที่ผมกำลังนั่งร่างภาพต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้านครับ มีอะไรเหรอครับพี่ ผมเงยหน้ามองเธอ ไปเที่ยวด้วยกันหน่อยสิ ฉันน่ะเจอสวนดอกไม้ลับๆ ที่น่าถ่ายรูปมากเลยนะ นายอาจจะชอบวาดภาพพวกนั้นเลยก็ได้ ผมมองเธอด้วยสายตาสงสัย พี่ทิพย์มักจะเจอสถานที่แปลกใหม่อยู่เสมอครับ เพราะทุกครั้งที่เธอชวนผม ผมเองก็มักจะได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ จากเธอกลับมาด้วย และมักจะชอบเก็บภาพที่ติดตาผมมาวาดรูปต่อครับ ก็ได้ครับพี่ พี่จะไปตอนไหนล่ะครับ ตอนนี้เลย เธอยิ้มก่อนจะหยิบกล้องขึ้นมาแล้วเดินนำออกไปครับ ผมมองตามหลังพี่ทิพย์พลางยิ้มบางๆ นี่คงเป็นโอกาสดีของผมอีกวันหนึ่งที่ผมจะได้พบเจอมุมมองใหม่ๆของธรรมชาติ และมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของผม สวนลับๆใต้เงาภูเขาใหญ่ พี่ทิพย์พาผมเดินลัดเลาะไปตามทางเส้นเล็กๆ ที่ทอดยาวเข้าสู่เชิงเขา แถวบ้านของเราครับ บ้านของผมตั้งอยู่ไม่ไกลจากแนวภูเขามากสักเท่าไหร่ พี่สาวของผมมักจะออกไปสำรวจธรรมชาติแถวนี้อยู่บ่อยๆครับ และครั้งนี้เธอพาผมมาที่สวนลับตาคน ที่ใครๆหลายๆคนนั้น ไม่ค่อยจะเข้ามาที่นี่เลยครับ เพราะเพื่อนในหมู่บ้านก็มักจะไปทำมาหากิน ตามทำเลของแต่ละคนถนัดที่จะไปครับ แต่พี่สาวของผมมักจะถนัดในทำเลในสวนลับๆ ใต้เงาภูเขาแห่งนี้ ที่เธอบอกว่าสวยที่สุดและเพิ่งค้นพบเจอไม่นานมานี้เอง เมื่อก้าวพ้นแนวต้นไม้ ผมถึงกับหยุดหายใจไปครู่หนึ่งเลยครับ เบื้องหน้าคือสวนดอกไม้กว้างใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา ดอกไม้หลากหลายสีเบ่งบาน อยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ ของช่วงสายๆ สายลมพัดผ่านเบาๆ ทำให้กลีบดอกไม้ไหวเอนคล้ายกำลังเต้นระบำอยู่ครับ พี่ทิพย์ยกกล้องขึ้นถ่ายรูปด้วยความตื่นเต้น เธอเดินไปเก็บภาพนิ่ง จากหลายๆมุม ทั้งดอกไม้และต้นไม้ และแม้แต่กระทั่งแสงที่ตกกระทบลงพื้นดิน ผมมองพี่สาวแล้วก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ครับ ผมรู้สึกดีมากที่เราชอบอะไรคล้ายๆกัน พี่สาวของผมนั้นชอบถ่ายรูปภาพ ส่วนผมก็ชอบวาดรูป และที่นี่เหมาะจะเป็นแรงบันดาลใจชั้นเยี่ยมให้กับผมเลยครับ กรณ์ นายจะวาดรูปตรงนี้เลยเหรอ พี่ทิพย์ถามผมในขณะที่ตัวเองนั้นหันมามอง อืม ครับพี่ ส่วนนี้สวยมากเลยนะครับ ผมอยากจะวาดมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับพี่ ผมตอบก่อนจะหยิบสมุดวาดรูปและดินสอขึ้นมา ผมหาที่นั่งลงตรงจุดที่มองเห็นสวนดอกไม้ได้กว้างที่สุด ก่อนจะเริ่มร่างโครงภาพลงบนกระดาษ ความเงียบสงบของธรรมชาติทำให้จิตใจของผมนั้นผ่อนคลาย ทุกเส้นสายที่ลากลงไปที่กระดาษ เต็มไปด้วยความตั้งใจของผมครับ อยากให้ภาพออกมาอย่างสวยงาม สมกับความเป็นจริงที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้า พี่ทิพย์เดินเข้ามาดูงานของผมเป็นระยะระยะ เธอก็ยิ้มก่อนจะพูดขึ้นว่า ดูจากสายตานายแล้วเนี่ยนะ ฉันว่าภาพนี้ต้องออกมาสวยมากแน่ๆเลย ผมก็หวังว่าให้เป็นแบบนั้นล่ะครับพี่ ผมพูดยิ้มยิ้มแล้วก็ก้มหน้าตั้งใจวาดรูปต่อครับ แสงแดดเริ่มเปลี่ยนองศา พี่ทิพย์ยังคงเดินถ่ายรูปอยู่รอบๆ ขณะที่ผมกำลังลงรายละเอียดให้กับดอกไม้ในภาพ บางทีสถานที่แห่งนี้อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษไปมากกว่านี้ครับ ไม่ใช่แค่ภาพวาดที่ผมตั้งใจทำให้ออกมาสวยที่สุด แต่อาจเป็นช่วงเวลาที่ผมจะได้อยู่กับพี่สาวไปนานๆ ผมก้มหน้าวาดรูปต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรายละเอียดสุดท้ายของสวนดอกไม้ เริ่มปรากฏเห็นชัดบนกระดาษของผมครับ สีสันและบรรยากาศที่ผมพยายามถ่ายทอดออกมาทำให้ผมพอใจไม่น้อยเลยครับ แต่มันก็ยังรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆผมก็นึกขึ้นได้ว่า ภาพนี้ต้องมีพี่ทิพย์อยู่ในนั้นด้วย หากมีเธอยืนอยู่ในท่ามกลางสวนดอกไม้ ยกกล้องขึ้นถ่ายภาพเหมือนที่เธอทำจริงๆ ในตอนนี้ ภาพวาดของผมคงจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่านี้แน่ครับ ผมยิ้มบางๆ กับความคิดของตัวเองก่อนจะเงยหน้ามองดูพี่สาว พี่ทิพย์ครับ เสียงผมเรียกพี่สาว พี่สาวของผมหันกลับมาหาผม พลางเดินเข้ามาดูรูปวาดของผมอย่างสนใจครับ เธอเลื่อนสายตามองไปทั่วภาพ และเมื่อเห็นรายละเอียดของสวนดอกไม้ที่ผมกำลังบรรจงวาดขึ้น เธอก็ยิ้มออกมา ว้าว กรณ์ นี่มันสวยมากเลยนะเนี่ย นายวาดได้ไงอ่ะ เหมือนจริงที่สุดเลย พี่สาวผมชมผม แต่ผมว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่เลยนะครับพี่ ผมพูดขึ้น พี่ทิพย์เลิกคิ้วอย่างแปลกใจ อ้าว ทำไมล่ะ นี่ก็ดูดีสวยมากแล้วนี่นา เพราะมันยังขาดพี่ยังไงล่ะครับ ผมตอบออกไปตรงๆ พร้อมกับยิ้มให้กับพี่สาว พี่ทิพย์หัวเราะเบาๆ ก่อนจะมองหน้าผมด้วยความสงสัย หมายความว่ายังไงเหรอ กรณ์ ก็ผมอยากจะให้พี่เป็นนางแบบให้ผมอีกงานหนึ่งนะครับ ผมพูดขึ้น ถ้าพี่อยู่ในภาพนี้กำลังยืนถ่ายรูปเหมือนที่พี่ทำจริงๆในตอนนี้ ผมว่าภาพมันจะดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ พี่ทิพย์นิ่งไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ ให้พี่นะ เป็นนางแบบงั้นเหรอ ใช่ครับผม ฉันไม่เคยเป็นแบบให้ใครวาดรูปมาก่อนเลยนะ กรณ์ จะดีเหรอ ดีสิครับพี่ ก็ถือซะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี่ก็แล้วกันนะครับ และผมเองก็หัวเราะขึ้น ถ้าพี่โอเค ผมอยากจะให้พี่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมชี้ไปยังมุมหนึ่งของสวนดอกไม้ซึ่งเป็นจุดที่แสงแดดกำลังส่องลงมาอย่างสวยงาม พี่ทิพย์ยิ้มก่อนจะพยักหน้า โอเค ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะลองเป็นแบบให้ก็แล้วกันนะ ขอบคุณมากนะคะพี่ พี่สาวของผมเนี่ยน่ารักตลอดเลย แหม เข้าทางตัวเองแล้วชมใหญ่เลยนะ เห็นว่างานเฉยๆหรอกถึงยอมเป็นแบบให้น่ะ ครับครับ เดี๋ยวพี่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ และแล้วผมก็เห็นเธอเดินไปยืนอยู่จุดตรงที่ผมบอก เธอหยิบกล้องขึ้นมาแล้วก็โพสท่าเหมือนกำลังจะถ่ายภาพจริงๆ ผมนั่งลงอีกครั้ง หยิบดินสอขึ้นมา และเริ่มร่างภาพของพี่สาวลงไปในสวนดอกไม้ ระหว่างที่ผมวาด ผมหยุดมองเธอเป็นระยะระยะ พี่ทิพย์เป็นพี่สาวที่ใจดีและอ่อนโยนเสมอ รอยยิ้มของเธอทำให้บรรยากาศรอบตัวสดใสขึ้นครับ ผมรู้สึกโชคดีที่มีพี่สาวที่เข้าใจและมีความชอบคล้ายกันแบบนี้ครับ เสร็จหรือยังกร พี่ทิพย์ถามหลังจากยืนโพสท่าอยู่สักพัก อีกนิดเดียวครับพี่ ผมตอบก่อนจะเติมรายละเอียดสุดท้ายลงไปในภาพ และเมื่อผมวาดเสร็จ ผมก็เงยหน้าขึ้นและยิ้มให้กับพี่ทิพย์ เรียบร้อยแล้วครับพี่ พี่ทิพย์เดินกลับมาหาผมก่อนจะก้มลงมองดูภาพวาด เธอเบิกตากว้าง แล้วหัวเราะออกมา เฮ้ย ฉันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอนสิครับพี่ พี่เป็นนางแบบของผมนี่นา ผมก็ทำให้พี่เป็นนางแบบที่สวยที่สุดสิครับ ผมพูดขำๆออกมา แหม ตัวจริงไม่สวยใช่ไหมล่ะ ผมล้อเล่นนะครับพี่ ตัวจริงของพี่สวยกว่าครับ ถึงขนาดที่พี่ทิพย์นั้นหัวเราะออกมาอีกครั้ง ก่อนจะยื่นมือมาตบไหล่ผมเบาๆ ขอบคุณนะกรณ์ พี่ดีใจนะ ที่ชวนกรณ์น่ะ มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพเหล่านี้ได้ ผมก็ดีใจเหมือนกันครับพี่ ผมไม่เคยเห็นสวนที่ไหนสวยแบบนี้มาก่อนเลยครับ พี่เห็นตั้งนานแล้ว แหม พี่นี่แอบมีความลับกับผมแล้วนะครับ มีความลับอารมณ์อะไรกันล่ะ ถ้าพี่เก็บไว้เป็นความลับ กรคงไม่ได้มากับพี่ ชมสวนอยู่ที่นี่หรอกนะ ผมพูดแบบยิ้มยิ้ม พี่ทิพย์เองก็ยิ้มให้กับผมครับ และพี่ทิพย์เองก็ยืนเงียบไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น รู้ไหม บางทีพี่ว่าเราอาจจะลองทำอะไรอะไรสนุกด้วยกันมากกว่านี้ ก็ได้นะ หมายถึงอะไรเหรอครับพี่ ผมถามอย่างสนใจ หมายถึง อืม บางที พี่อาจจะลองให้รูปถ่ายของพี่เป็นต้นแบบให้กรวาดน่ะ หรือไม่ก็กรลองเอารูปวาดของกรไปให้พี่หามุมถ่ายภาพที่มันคล้ายกัน แบบนั้น ก็คงจะสนุกดีนะ ผมมองดูพี่สาวอย่างทึ่งกับความคิดนี้ ก่อนจะยิ้มออกมา นั่นฟังดูเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลยนะคะพี่ งั้นก็ตกลงตามนี้แหละนะกรณ์ พี่ทิพย์ยิ้มก่อนจะหันกลับไปถ่ายรูปต่อ ขณะที่ผมเก็บของและนั่งมองสวนดอกไม้อีกครั้งหนึ่ง เราทั้งสองคนเล่นกันจนเพลินในสวนดอกไม้ครับ ผมกับพี่ทิพย์นั้นสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก เราเติบโตมาด้วยกัน มีความรับผิดชอบหลายอย่างที่คล้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ศิลปะ หรือการได้ออกมาสำรวจสถานที่ใหม่ๆ ที่สงบและสวยงามแบบนี้ เรามักจะแบ่งปันทุกช่วงเวลาดีๆ ให้กันอยู่เสมอครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมรู้สึกว่ามันมีความหมายมากกว่าปกติ การได้วาดภาพสวนดอกไม้พร้อมกับมีพี่สาวที่รัก มาถ่ายรูปคู่ทำให้ผมรู้สึกผูกพันกับเธอมากขึ้นไปอีกครับ เราทั้งสองคนอยู่ที่สวนแห่งนี้จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แสงแดดอ่อนๆของช่วงบ่ายค่อยๆเปลี่ยนสี เป็นสีส้มอมทอง ลมเย็นเริ่มพัดโชยมา ให้รู้สึกสบายตัว ท้องฟ้าเริ่มแต่งแต้มสีของยามเย็น ทำให้บรรยากาศที่นี่ดูโรแมนติกและอบอุ่นขึ้นไปอีกครับ กรณ์ดูนี่สิ พระอาทิตย์กำลังตกแล้วนะ สวยมากเลย พี่ทิพย์พูดขึ้นขณะที่เธอยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพ ผมหันไปมองที่ขอบฟ้า แสงสีทองแดงกระจายตัว เหนือยอดเขาและสวนดอกไม้ สะท้อนให้เห็นภาพที่สวยงามราวกับภาพวาด มันเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่อยากให้จบลงเร็วเกินไปครับ สวยมาก สวยมากเลยนะคะพี่ ผมพูดขึ้นพลางถอนหายใจเบาๆ ใช่ มันสวยมาก พี่น่ะชอบบรรยากาศแบบนี้ที่สุดเลยแหละ พี่ทิพย์พูดยิ้มยิ้ม มันเงียบสงบและเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ เธอว่าไหมกรณ์ ผมก็ว่างั้นแหละครับพี่ ผมเองก็รู้สึกดีครับ ผมหยิบสมุดวาดรูปขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มร่างภาพของพระอาทิตย์ตกเหนือสวนดอกไม้ ผมอยากเก็บภาพเหล่านี้ไว้ในความทรงจำ และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการได้ถ่ายทอดมันลงไปในภาพวาดของผมที่ผมรักนั่นเอง พี่ทิพย์นั่งลงข้างๆผม เธอมองภาพที่ผมวาด พร้อมกับรอยยิ้มของเธอ เธอให้กำลังใจผมดีมากครับในตอนนั้น กรณ์นายเก่งมากขึ้นทุกวันเลยรู้ไหม เพราะมีพี่อยู่ด้วยไงครับ ผมถึงมีแรงบันดาลใจ ที่อยากจะวาดรูปให้สวยงาม ออกมาได้นะครับพี่ ผมหันไปยิ้มให้กับพี่สาว พี่ทิพย์หัวเราะเบาๆอีกครั้ง ไม่ว่าผมจะพูดอะไร เธอก็ถือว่าผมนั้น เธอก็ถือว่าผมเป็นคนขี้เล่นอยู่กับเธอเรื่อยๆครับ ก่อนจะมองไปที่ท้องฟ้าสวยๆ ถ้านายอยากมาที่นี่อีก บอกพี่ได้นะ พี่จะพามา จริงเหรอครับพี่ ผมถามด้วยความดีใจ แน่นอนสิ พี่เองก็ชอบที่นี่มากเหมือนกัน ถ้านายอยากจะมาที่นี่บ่อยแค่ไหน ก็บอกพี่ได้เลยนะ ผมยิ้มกว้างก่อนจะพยักหน้าให้กับพี่สาว งั้นเรามาที่นี่กันบ่อยๆนะคะพี่ ตกลงจ้ะ พี่ทิพย์ยื่นมือมาตบไหล่ผมเบาๆ ก่อนจะโอบไหล่ผม แล้วจุ๊บแก้มผมหนึ่งทีครับ ผมกับพี่สาวนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกัน ผมเองก็รู้สึกเขินๆให้กับพี่สาว เมื่อเห็นพี่สาวจุ๊บแก้มตัวเองหนึ่งที ผมในใจก็อยากจะจุ๊บพี่สาวคืนอยู่หรอกครับ แต่ด้วยความเกรงใจ เพราะมีพี่สาวอยู่คนเดียว แต่ผมก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ผมก็จุ๊บพี่สาวกลับไปหนึ่งทีครับ เราทั้งสองคนยิ้มให้กัน ด้วยความรัก ที่รู้สึกเป็นพี่เป็นน้อง เราทั้งสองคนใช้เวลาอยู่ร่วมกัน มองดูพระอาทิตย์ค่อยๆ ลับขอบฟ้า ไปจนหมด ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีครามเข้ม ดาวดวงแรกเริ่มปรากฏขึ้น ผมรู้สึกอบอุ่นในใจที่มีพี่สาวที่เข้าใจ และคอยอยู่ข้างๆกันแบบนี้ไปตลอด ผมรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่ครั้งสุดท้ายที่เราจะมาอยู่ที่นี่ แต่จะเป็นสถานที่ที่เราทั้งสองคนจะกลับมาเยี่ยมเยียนกันอีกหลายครั้ง ในวันที่เราอยากจะมาครับ ผมกับพี่สาวได้จับมือกันแน่น และก็เดินออกจากสวนนี้ไป เก็บเกี่ยวสิ่งสวยงามและความสุขอยู่ที่นี่ แล้วนำกลับไปบ้านอย่างมีความสุขครับผม สวัสดีครับ